ไม่ต้องการผมจัดมาให้แล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้ที่วางไว้ให้มีแค่หลุดฟอร์มตัวเดียวนะครับวูฟเอมก็ทำได้เต็มที่แล้วเนาะแต่ว่าต้านเกมรุกทางฝั่งของเชลซีไม่ไหวนะครับแพ้ให้กับเชลซีไป 3-1 แต่2ตัวที่เหลือนะครับใสปิ้งเห็นตัวปลาเลยนะครับทุกคนนี่ นะครับ2ตัวที่เหลือก็เบียร์ริวแล้วก็โคโมนะครับเส้นทางสดใสตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ2ตัวนี้ก็เข้าวินกันไปเต็มๆบวกลบคูณหารแล้วก็ยังพาทุกคนไปในทิศทางที่บวกอยู่นะครับ และสำหรับ FC ท่านไหนที่อยู่ในครอบครัวของเรานะครับในเรื่องของตัว SVIP และก็ชุดโครงการเนี่ยมาครบมาหมดมาเต็มนะครับ FC ที่อยู่หน้าช่องอยากได้แนวทางดีๆเหมือนคนที่อยู่ในครอบครัวนะครับตามมาเจอกันได้ในครอบครัวที่สำคัญเนี่ยฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอยากให้ลองเปิดใจเข้ามาสัมผัสกันดูนะครับและจะรู้ว่าความสดชื่นความฟินมันเป็นยังไงทางเข้าก็จะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่อ่านรายละเอียดสักนิดนะครับทุกคนและจะพบกับความฟินเมนูเด็ดเมนูดังที่คัดสรรมาฝากทุกคนวันนี้ก็เป็นบอล UCL นะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยแล้วกันเป็นการพบกันระหว่างสโลวานบาติสลาวานะครับพบกับสตุ๊ตการ์ตคู่นี้เนี่ยอยากให้ไปโฟกัสทางฝั่งของสตุ๊ตการ์ตจะดีกว่านะครับวันนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะปล่อยจอยแล้วนะครับ6นัดที่ผ่านมายังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยในรายการนี้ส่วนทางฝั่งของ ทีมเยือนเองนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะครับและวันนี้ในเรื่องของระบบทีมกลุ่มกำลังนักเตะทางฝั่งของทีมเยือนอย่างสตุ๊ตการ์ตเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่สตุ๊ตการ์ตได้เลยนะครับและสำหรับเมนูที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างโบโลญญาพบกับดอร์ทมุนด์คู่นี้อยากให้ไปโฟกัสทางฝั่งของดอร์ทมุนด์จะดีกว่านะครับถึงแม้ว่าผลงานพี่แกในลีกเนี่ยจะไม่ค่อยดีแต่ในรายการนี้นะครับทุกคนดอร์ทมุนด์เนี่ยลงแข่งไปแล้วทั้งหมด6นัดชนะถึง4นะครับและก็แพ้แค่2นัดส่วนทางฝั่งของโบโลญญาเองนะครับเกม6นัดที่ผ่านมาพวกเขายังเก็บชัยชนะเหนือใครไม่ได้เลยนะครับทำได้ดีที่สุดแค่เสมอเท่านั้นเองในเรื่องของขุมกำลังก็อาจจะคู่คี่สูสีนะครับแต่เชื่อว่าดอร์ทมุนด์วันนี้ไรบีไรบทก็น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่ดอร์ทมุนด์ได้เลยนะครับและสำหรับเมนูที่3นะครับเป็นการพบกันระหว่างแอตมาดริดพบกับเลเวอร์คูเซ่นคู่นี้ก็ไม่ต้องคิดไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากเพราะว่าคิดพอวิเคราะห์มาให้แล้ว2ทีมนี้เป็นทีมที่ผลิตสกอร์ได้เยอะทั้งคู่นะครับแต่ในเรื่องของเกมรับเนี่ยก็พร้อมโดนเหมือนกันนะครับวันนี้เนี่ยหน้าบอลผมมองว่ามันสามารถออกได้ทั้ง3มุมเลยเล่นยากสักหน่อยเลือกเชียร์ในเรื่องของบนเต็มเวลาจะดีกว่านะครับเชื่อว่าคู่นี้เนี่ย3เมล็ดมีให้เห็นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วมองบนเต็มเวลาได้เลยนะครับและสำหรับเมนูสุดท้ายไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลพบกับลีลล์ลิเวอร์พูลในรายการนี้6นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับระดับ ranking ตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่1ส่วนทางฝั่งของลีลล์เอง6นัดหลังสุดเก็บชัยชนะไป4นะครับสะดุดแพ้1และก็เสมอ1ระดับ ranking ตอนนี้อยู่อันดับที่8นะครับแต่สำหรับวันนี้เนี่ยอยากให้ไปมองทางฝั่งของลีลล์จะดีกว่านะครับถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะมีฟอร์มที่ดีแและเส้นทางที่สดใสก็ตาม แต่มันมีรายการเตะที่ค่อนข้างถี่นะครับนักเตะมีความเหนื่อยล้าสะสม เชื่อว่าวันนี้ลิเวอร์พูลจะชนะริวไม่ขาดนะครับในเรื่องของกำแพงที่เปิดออกมาวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลต้องชนะถึง3เมล็ดถึงจะเฮเต็ม เชื่อว่าริวนะครับวันนี้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะบุกมาเยือนก็ตามมีโอกาสที่จะแบ่งแต้มกลับไปนะครับหรือถ้าหากว่าแพ้เนี่ยผมมองว่าแพ้ไม่ขาดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่ริวได้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ4เมนูที่วางไว้ให้ถูกอกถูกใจบ้างไหมถ้าถูกอกถูกใจเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ